ดีครับ วันนี้วันที่ สิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ข้าพเจ้านาย Thanapat Bg เงินลำดับที่ ศูนย์สองแปด ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และสังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดจนครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนา ในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane มหาตาภิกขุสังเขนะสังเขปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพหิวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกทัตตุหิเทวตาเยปุญญนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆจะยานุนะมยปิเยนะภควาเตนุปสังคมยามะอุปสังคมิตวาภควโตสันติเกปจิกคาถาปเสยามติอาคโคตเทวตาเสยทัปปินามภรวาปุริโสสมัจิตังวาพหังปสาเลยะปสาริตังวาพหังสัมมิเชยะเอวามิวาสุวา สุทธวาสีสุเทเวสุอัตตหิตาภควโตปุระโตพหุระหังสุอาคโคตเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอนังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอปัสสิ มหาสมยุปวนัสมิงเทวกายสมาคตาอาคาคัมหะ อิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอาคาโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิตตาภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารทีวเนตานิขเหตวะอิตริยานิลคติปฏิทาติ อาคาโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภาสิ เชตวาคีลังเชตวาปริสังอันทคีลังโอหะชมเมชาเตจรติสุทธวิมาลาจักขุมตาสุทันทาสุสุนคติอาคาโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาสีนติคมิสติอปายภูมิงปหายมนุสังเคหัง เทวกายปริปุเรสันติติอาคาโคภควะภิกขุอมันติสีเยปุญญนะภิกขเวทัสสุโลกทัตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติคถาคตังทัสนายภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอหิสุอติธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธะเตสัมปิภควตานังเอตปรมเยวะเทวตาสนิปติตาอหิสุเสยตปิมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธะเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะ เทวตาสนิปติตาภวิสติเสยตปิมหังเอตระหิอติขิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิ กิตยิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุทัตตาสันตุกามนัสสิกโรธะปาสิสามิติเอวัมพันติติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุมภควะเอตทโวจะ สีโลกมนุกัสสามิยัตถภุมมาทัตถสิตาเยสิตาสิริขปรปหิตตัสสมหิตาปุถุสิหวสารินาโลมาสัมสวิสัมพุโนโอทัตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาปิญญปัญจสเตนัตตวาวานิกปิลวัฏวีตโตมัตยิสัทธาสาวกีสาสเนรติเทวกายาอภิกตาติวิชานาถภิกขโว เตจาตปมะกะลงสุตวะพุทธศาสนังเตสปะหุระหูยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทสุงสหสังอสหัตตริสตังเอเกสหัสนัง อมัน อะมะนุสสานะมัทธสุอเปกินันทมัทธคุงทิสาสภาพุนาอาหงตัญจสพพังอภิญญายะวะวิคิตวานัจจคุมาตโตมัตยิสัทธาสาวกีสาสรีรติเทวกายาอภิกตาติวิชนาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคีราหิอนุปุพโสตัสสะสหสวายะคะภุมมากปิรวัฏวะอิทิมันโทชุติมันโทวนาวันโทยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวานาชาสหัสสาหิมะวตายะคานานาตาวานิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนาวันโทยสัสสิโน โมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานาสาตาคีลาติสหสายคณานันตวานิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนะวันโทยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานาอิเจเตโสลัสสหสายคณานันตวานิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนะวันโทยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานาเวสามิตตปัจจสตายคณานันตวานิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนะวันโทยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานาคุมพิโรราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนัมพิญโยนัสสัตสาสังยาคานังปริปุปัสสติกุมพิโรราชคาหิโกสุปะคาสมิติงวานาปริมัจจติสังราชาชตาโนปัสสติคันขปนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิทัสสะพหาโวอินทนามมหาภาระอิทิมันโทชุติมันโทวนาวันโทยสัสสิโนโมตมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวานาทักขินันจติสังราชาวิรุ วิรุณโห ตัปปสสติกุมภานานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิทัสสะพหาโวอินทนามมหาภาระ อิทิมันโทชุติมันโทวนะวันโทยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานาปัจฉิมัจจติสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโน ปุตตปิทัสสะพหะโวอินทนามมหาภาระอิทิมันโทชุติมันโทวนะวันโทยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวานาอุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิทัสสะพหะโวอินทนามมหาภาระอิทิมันโทชุติมันโทวนะวันโทยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวานังปริมาทิสังทัตตรโนทักขิเนนวิรุหะโกปัจฉิเมนวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสาทันทลมนาอนังสุวรรณิกปิลวัฏวีเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวจานิกาสาภามายากุเวรุเวเวรุวิภูจวิภูโตสหะจันทโนกมสิโนจะกินุนานุนินานุจะปานาโทโอปมโนจะทิวสุโตจะมาตลิเจตเสโนจะคันขโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสีโคเจวะพิมพรุสุริวัชสาเอเตจเนจราชาโนคันขปาสหราชุปิโมทามานาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวานาอาทาคูนาภาสานาคาวิสาลาสหคัญชากาคัมพรสตราอาคูปายคาสหายาทิปิยามุนาทรนาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปคาสมิติงวานาเยนาคาราชีสหสหารันติทิปาทิชาปคีวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนามานาปตาจิตตาสุปนาอิติเสสนามังอภยันตทานาคาราชานามาสีสุปนโตขิมมะกาสีพุทโธตัณหาหิวจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสารณมากังสุพุทธังชิตาวชิริหัตถินะสมุทังอสุรสิตาภาตโรวสวสิติอิทิมันโตยสสิโนคาราคัญชามหาปิสมา อสุราธนเวนัสสาวิปจิติสุจิติจะปหาราทุนมุจิสหะสตัญจะปริปุตตนังสเพเวโรจนามกาสันนหิตวะปริเสนังราหุพัทธโมปะคมุสมโยธานิพัทันติภิกขุนังสมิติงวานัง อาโปจับเทวาปนวีจติชูวยุสถาคมุวารุณาวรุณาเทวะโสโมจยสสะสหาเมตตากรุณากายิกาอาโคเทวายสสิโนทัสสิติทัสทากายสพินานันตวันนิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนวันโทยสสิโนโมทมานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวานังเมนุจเทวาสหารีจาอาสมาจตุเวยมาจันทสุปานิสเทวาจันทมโคปุรขิตาสุริยสุปานิสเทวาสุริยมโคปุรขิตานัคตานิปุรขิตวะอาคุมัทวราหากาวาสุนังวสโวเสโนสโกภคาปรินทตุทัสสิติทัสตากายะสัพพินานันตวันนิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนะวันโทยสสิโนโมทมานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนาอาทักขุสหภูเทวาชาลามัคคิสิขาริวะอนินกาจโรชาจะโอมาปุพานิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอัญจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิลาอาคูอาคูวสวนีสิโนทัสสิติทัสตากายสพพินานันตวันนิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนะวันโทยสสิโนโมทมานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนา สัมมนามหาสัมมนามนุสสามนุสุตมาคินาปทุสิกาอาคูอาคูมนุปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวะเยจโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสสิโนทัสสิติทัสทาคายสพินานันตาวันนิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนะวันโทยสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนาสุกากรุมหาอารุณาอาคูเวนัสสสหโอทตะไคหาปมุขะอาคูเทววิจักขณาสตามัตตหาราคาชามิสกาจยสสิโนทานายังอาคาปชุนโนโยติสาอภิวัสติทัสสิติทัสทาคายสพินานันตาวันนิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนะวันโทยสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนาเคมิยาสุสิตายามาคณกาจยสสิโนสัมพิตกรมสิทธาชุตินามาจะอาสวานิมานารติโนอาคูอาถาคูปรมิมิตาทัสสิติทัสทากายสพินานันตวันนิโน อิทิมันโทชุติมันโทวนะวันโทยสสิโนโมทมานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวานัง สเนติเทวานิกายาสพินานันตวันนิโนนามันวเยนะอาคาชุงเยจเนติสัสหะปวุนทชาติมัคคิละอุตติมนา นะมนาสาวังสขีมนัตตลังนาคังจันทังวะอสิตาสิตังสุภมาปรมโตจะปุตตะอิทิมัตโตสหาสนังกุมโลทิโสจะสุปะขะสมิติงวนังสหสพมโลกานามหาพมทิติตติสุปปโนชุติมันโทปิสมากายโยยสสิโสทัสเสธาอิสราอาคูปจิกวัสวติโน เตสัจจมนโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสสเพอภิกติสินเทเทเวสภามะเกมรเสนาอภิกามิปัสสะกหาสามันทิยังเอถาคหาถาพันธะนาเคนาพันธมัตถุโวสมันตาปริวาริทะมาโวมุจิตะโกจินังอิทิตถามหาเสโนกันหาเสนาอเปสยิปรินาธรมหาจะสลังกตวานพีระวัง ยะถาปวุสโกเมโทธนายันโตสวิชุโกสทาสุปจุทาวติสังกุโทอสยังวสีตัญจัสสพังอภิญญายะววิคิตวานาจักขุมาตโตมัตยิสัทธาสวกีสสเนรติเทวะมารเสนาอภิกตาติวิชนะทัพพิกขโว เตจะอัตตปมะกะลุงสุตวพุทธสาสาสนังวิตลาหิหิปะกามงเนสังลมเมมปีอิชยุสเพวิชิตสังคมาพยาคิตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุธาติบทสวดจุลชัยปกรณ์นโมมีพุทธเตชะสารรัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายปรมีสุราสิทธิพรหมาจอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคากาสมุทธาภูตุงขังคาจะสัพพมะชัยประสิทธิภวันตุติชยชยธรณิธรณีอุตถิอุตถิ นาทินาทิชยชยคะคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนะเมรุราชพลนราชีชยชยคัมภีรโสมพีนะเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชยชยทุนนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธามะนะมุขชาชยชยวรุณนะมุขสาตาชยชยจัมปาทินาคากุลขันทกชยชยคัชคนนตุลง สุ กะระภุชงสีหพยคทีปะชยชยวรุณนะมุขยาตาชิตาชย เสนาลีปุณะสุทธินาราดีชยชยสุขสุขาชีวิชยชยธรณีตะเลสถาสุ ชัยยาชยชยธรณีสันติงสถาชยชยมังคลาลันนาภาวะคีชยชยวรุณยะเขชยชย รักขสีสุรพุชติชา ชยชยพรหมเมนทคนาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชย อรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโลหะโรหะริงเทวะชยชยพรหมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหาโควิรุปโคจันทิมาลาวิอินโทจะเวนเตโยจะกุเวโลวรุโนปิจะอาคีวโยจะปาชุนโหกุมาโรทัตลันทโก อันนาละสา มหา เทวาสิทธิตาปะสะ อาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะรามโมภวันตุติชัยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยโสถีภวันตุติเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุติชัยมังคลังชยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมะเลปโมทิตาชัยยตถาสัพพมะ พระมคานามเหสิโนชยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมะเลปโมทิตาชัยยตถาอินทคานามเหสิโนชยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมะเลปโมทิตาชัยยตถา เทวคณามเหสิโนชยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมะเลปโมทิตาชัยยตถา สุปันนคณามเหสิโนชยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมรัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมะเลปโมทิตาชัยย ตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโต อยัมมรัสสะจะปปิมัตโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมัลเลปโมทิตา ชัยยตถาสัพพมัคคานามหิเสโนชยันโตโพธิยาโมเลสกยานันนันทิวัตโนเอวันตวังชิชโยโหหิชยสุชยมังคาเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปนวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคปโตปโมตติสุนัขตังสุนังมังคลังสุภาตาตังสหุทิตังสุขโตสุมุหุโตจะสุยินนังพรัมมจาริสุปัทขินังกายกัมมังวาจากัมมังปัทขินังปัทขินังมโนกัมมังปฏินิเตปัทขินาปัทขินานิกตวานรภัตติปัทขินีเตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสนีอโลคาสุขิตาโหทะสหสัมเพหิยาติภิสุทันตุโพนโตเยเทวาอาสมิงญาณีอธิคตาทีฆายุกาสถาหนตุสุขิตาหนตุสัพพทารักขตุสัพพสัตตานังรักขตุชินสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรัฏฐา ยุทธกาเรปวัสสตุวัสสังวัสสาวราหากาโลคาจุปันทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธัมมนิย มะสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตติยังวิหารติเชตวนีอาระ อานาคปิณฑิกสะอาราเมตตะโขภควะภิกขุอมันติสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควตุปัจจโสสุมภควาอิตทโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาคถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตา ธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสมิติอภิสัมพุทธิตวาอภิสมิตวาอจิกติเตเสติปนะเปติปันทเปติวิวรติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิ สัมพุทธติอภิสมิติอภิสัมพุทธิตวะอภิสมิตวะอจิกติเตเสติปนะเปติปันทเปติวิวรติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพสังขาราทุกขติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนินตาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสมิติอภิสัมพุทธิตวะอภิสมิตวะอจิกติเตเสติปนะเปติ ปันตปิติวิวรติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพธัมมาอนินตาติอิธามโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นาวะคะเมยะ นะ ปะฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีนัง ปะหีนันตัง อัปปันนัญจะ อนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปปันนัญจะโย ธัมมัง ตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตัง วิทธามะนุพรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเจวะ กิจจมาตัปปัง โก ชนามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคารันตินะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมตาปิง อโหรัตตมตันติตัง ตังเว ภัทเทกรัตโตติ สันโต อจิคเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขารา อนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนิจจา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อัตถุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมะยา อริฏฐัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานัง มีชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังมีอริยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณะ มีนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อปิตวิญญาโณ ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุนโน อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคารังอีวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจา วตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสัง รูปสโม สุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตา มะรินติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริสุจะ มะริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ทัตเทวะหัง มะริสสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอตถะ สังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจิยังกิจิกุศลกัมมังสัพเพหิภัตเตหิกะทังมุนนันโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสสมิงญาณี อธิคตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพอยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพอาจาริยุปัชฌยาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจตุสัพเพสามาทินังอมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตตุอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตตุอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตตุอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทนาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปนะเลโพธินะเลตหินตหินตาธรรมทานีนะภวันตุภูชิตาโสทิงกโรเตนะวิหารมัทเลเทราจมนานาวกาจภิกขโวสลามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจติสานิกามาจอิสราสัปปนพุตาสุสิตาภวันตุติชลาพุชาเยปิจันทสัมภวะสังสีตชตาอปโวปปติกานิกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจะติสัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขายังยาตุจิรังสัทธังธัมโมธรรมทราจะปุคราสโคโหตุสมโควะอัตถยะจะหิตายะจะอัมหิรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนบุธิสัมปปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิติปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนี สัมมาทารัมปเวชันตุ กาเลเทโวปวัสสตุ โอทิภาวายัสสตานังสามิทิงเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตาชานิจจังรักขติ ปุพพกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชารักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปตาจนิพทุกขพยปตาจนิพยโสกปตาจนิพโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังมุนนะสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานันทาทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาเวรตาโหนตุขัจฉตุเทวตาคาตาสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลารักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลารักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลารักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังพระอรหันตานันจติชินะรักขัมปตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังพระอรหันตานันจติชินะรักขัมปตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังพระอรหันตานันจติชินะรักขัมปตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังพระอรหันตานันจติชินะรักขัมปตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังพระอรหันตานันจติชินะรักขัมปตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังพระอรหันตานันจติชินะรักขัมปตามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปจิกนันจยังพระ อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง ปันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง ปันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง ปันธามิ สัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมทั้งวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง และบูชาทุกประการเทอญ